อยู่กับช่อง ช่องอะไรครับ
ช่อง BOOK BOSS Channel
โอเค วันนี้บอสจะมา กินขนมเยลลี่ให้เพื่อนๆ ให้ทุกคนดู เยลลี่บอสมีรสอะไรบ้างนี่รสอะไรครับ
รสสตรอเบอรี่
อันนี้รสอะไร
รสโค้ก
รสหันให้ทุกคนดูซิรสโค้กเป็นยังไง อันนี้รสอะไรครับ
รสโค้กเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ย อันนี้รสอะไรดูดีๆ
ไม่ใช่ รส รสอะไรนะ รส รสองุ่น
โอ้เก่งมากบอส แล้วบอสชอบรสอะไรที่สุด
เอารสนี้ก่อน
อันนี้รสอะไรครับ
รสโค้ก
มาเดี๋ยวเรามาชิมรสโค้กกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนมาแกะเลย อันนี้คือรสโค้ก อ่ะ
ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
อ่ะให้เพื่อนดูหน่อยสิ นี่มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน น่ากินมากเลยอะมันจะเป็นนิ่มๆนิ่มๆเหมือน เหมือนคล้ายๆลูกอมเคี้ยวหนึบอะ เป็นไงฟินปะ
อืม
หุ้ยฟินมากเลยอะโอ้ดูความฟิน เป็นไงรสนี้เป็นไงใช้ได้
กัดได้เลย
กัดได้เลย ถ้าเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อย โอเค แล้วต่อไปเรามาลองรส ต่อไปเรามาลองรสองุ่น โอเค องุ่นเป็นยังไง ดูซิว่ารสองุ่นกับรสโคลาไหนอร่อยกว่ากัน มันเป็นเม็ด มันเป็นเม็ดเหมือนเหมือนกันสีคล้ายๆกันรส องุ่นไหนลองไหนบอสลองชิมดูว่าเป็นยังไง แตกต่าง องุ่นเป็นไง
อร่อย
ฟินปะฟินเหมือนกันปะ
อืมอืม
ดีปะ
อืม
เยี่ยมปะ อ่ะต่อไปลองรสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่น่ากินไหม
เอากิน
ชอบไหมอ่ะ
ชอบ
ชอบทุกรสเลย สรุปแล้วบอสชอบทุกรสเลย
เออ
บอสจะมอง เอ้ย
อ่ะ
อันนั้นคือความฟิน อันนี้รส รสสตรอเบอรี่เม็ดสีชมพู
พี่ปะ อันนี้พี่ไหม
อ่ะลองลองดูว่าฟินไหม เป็นไง เป็นไง เป็นไง
อร่อย
อร่อยขนาดไหน ไหนอ้าปากดูดิ อู้ กดไลค์ให้เลย ทางนี้สิ
ไหนบอสชิมสามรสแล้ว
สามรสแล้วรสไหนอร่อยสุด รสไหนอร่อยสุดแนะนำ แนะนำได้ รสไหนอร่อยสุดครับ
ไม่เอา
A few moments later.
อ่ะรสไหนอร่อยสุดจัดมา
เรื่องนี้
รสโค้กบอสชอบรสโค้กที่สุดนะทุกคน นี่บอสชอบรสนี้ที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นคล้ายๆแบบโคลา
ครับ
ใช่ไหมครับ มันเป็นกลิ่นโคลาแล้วก็
ใช่ ใช่มันเป็นกินกินกินแบบเนี้ย
แบบไหนอะ
แบบกินแบบเด็ดๆอ่ะ
อ๋อ <laughs> มันเป็นกลิ่นแบบ มันเป็นกลิ่นแบบนี้นะทุกคนอะให้อีกเม็ดหนึ่งในฐานะที่อร่อย อร่อยจัดเลยอะครับ
อร่อยจัด
อ่ะให้ไหนหยิบให้หยิบให้ หยิบให้ดูซิเป็นยังไง น่ากินปะน่ากินปะกินเลย เอาใจบอสไปเลยไหม กินแล้วฟินมาก อ่ะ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 งั้นวันนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจะไปฝากกดอะไรครับบอส
กดไลค์
ครับ
กดแชร์
ครับ
กดกดอะไร
กด subscribe ให้บอสเป็นกำลังใจให้บอสทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย